สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับช่องพัตตาพากินพาเที่ยวเช่นเคยนะคะ คลิปนี้พัตตาก็จะพาสาวๆไป พักผ่อนสัก สองวันหนึ่งคืน ที่นครนายกนะคะ ไปค่ะออกเดินทางกันเลย ไปไปไป ไปจ้าออกเดินทางกัน ปลายทางนครนายก สวนลุงเล็ก แต่ตอนนี้ต้องไปแวะรับหลานก่อน นี่ครบแล้วสมาชิกหลานชายสุดหล่อ ไป
เฮ้ย
หลานสาวสุดสวย วางข้างหลังหน่อยฝน สวัสดีค่ะอ้าเสียใจด้วยนะ คุณพระได้ไงอ่ะ
เข้าไปเข้าไป
ฮะ
ไปไปนั่ง
กันหนังไหนอ่ะหนังก็พี่อินน่ะ
กระเป๋ากระเป๋า
เอาไว้ เอาไว้ข้างหลังเนี่ย
โอ้ยจะมานั่งอัดอยู่
เนี่ยฝน เอาไว้ข้างหลังเนี่ย เออน้องคิดที่มันหนังอักกะอาทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
ก็ยังว่า เห็นนั่งกับมันนั่งได้
เออ
บังมาแล้ว
เอาไปสมาชิกเราครบแล้ว
ไป บัดนี้ครับ
ออกเดินทาง
บายบายแค่นี้แหละเล่นเกมก่อน
ว้าย ไปจ้า เดินทาง ใช้เส้นทางอะไรนะ กาญจนาแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนไปเลยนะคะวันนี้ ไปจ้าเดินทาง ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ถนนเส้น รังสิตนครนายกแล้วนะคะ นี่ตามป้ายบอกทางไปเลย นครนายก โอ้ยนั่งหลังมัน มองไม่เห็นบรรยากาศเลย เอ้ย ไปจ้าเดินทางยาวๆไปเลย รังสิตนครนายกจืย ตอนนี้พัตตาก็เดินทางมาถึงปตทองครักษ์แล้วนะคะ เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำที่นี่แล้วก็หาอะไรกินสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่เล็งไว้แล้วแคบหมู แคบหมูกับแคบปลา ซื้อไปกินกับส้มตำกระจายรายได้ต่างจังหวัด <laughs> ในช่วงวันหยุด นี่ค่ะได้แล้ว ได้น้ำพริกหนึ่งกระปุก แล้วก็แคบหมูตัวนี้นะคะ แล้วก็แคบปลา โอเคค่ะ เดี๋ยว อันนี้ปั๊มปตท ปตท.องครักษ์นะคะนี่ ใช่ค่ะแวะมาอุดหนุนน้องได้นะคะ หนาได้ <laughs> จ้าเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ เรียบร้อยจ้าเดินทางต่อ ค่ะ นี่ไปแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าจะได้อะไรอีก นี่นะคะบรรยากาศปตท.องครักษ์ เตรียมเสบียงมื้อเที่ยง อุ้ยอยากได้ถั่วถั่วคั่วทราย โอเคเดี๋ยวเอานี้สักสักกระสอบ เอาถั่วถุงหนึ่งค่ะใส่นี่ก็ได้ค่ะ
กี่ชิ้นดีคะชิ้นละสิบบาท
อันนี้อ๋ออันนี้อันนี้ ได้แล้วนะคะถั่ว ขอบคุณมากค่ะ รับรับสแกนไม่เอ่ยอ๋อนี่โอเคค่ะนี่นะคะ ตอนนี้พัตตาก็ได้ถั่วคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ สามกระสอบ แคบหมูแคบปลากระสอบถั่วคั่ว
เฮ้ยแก้ไว้กินดีกว่าของอร่อย
ไป
ไม่ได้อะไรมา
แม่ได้ถั่วคั่ว
ทีเด็ดเลยเราต้องกินกล้วย
กินไหมที่เอาไหมลูกเอาดิ
เขาไม่โอนมันโอนไม่ได้นะ
อะไร
เกี๊ยว
เขาโอนได้หรือเปล่าไม่รู้
เงินสด ถามเขาได้ ถามเขาได้
เอาน้ำเปล่าสรุปเอาน้ำไหมเนี่ย
เออ
ยาวไหมจะได้ไป
เออ
ไป
สั่ง
เอาอะไรกันอีกไหม
น้ำจะไปน้ำ
ไปดิ เดี๋ยวแม่ไปดูตรงนู้นก่อนว่ามีกระติกน้ำแข็งหรือเปล่า ไปด้วยไหม บอ
ตามไปทีหลังก็ได้
ไปแล้วไป ไปหาดูน้ำไปนังคิมไปก็อา เอาเพื่อนตัวเองถ่ายให้เราหน่อย ไป ไป ฮะ ไว้เจ้าของใส่แว่นหาว่าอันนั้นอุ้ยอยากน่ากินน่ะ อยากกินน่ะ ลูกชิ้นปิ้งก็น่ากิน เฮ้ยปตทนี้เราเคยมานี่หว่า
นครนายกไม่เคยมา
ไม่ที่เราเคยมาแวะเนี่ยซื้อขนมเจ้านี้จำได้ ตอนมากับพี่ป๊อปอะ ไป เดี๋ยวไปดูน้ำแข็ง จำได้แล้วที่เคยที่เคยมากดตังค์แล้วมันกดไม่ได้ ฮะ ไปดูน้ำแข็ง กับ กระติกน้ำแข็งว่ามีป่ะ เฮ้ยมีเคปอันนี้ด้วยปูกับเอด้วย ร้อนๆดูสิครีม เฮ้ยไก่น่ากินอ่ะ
มีไข่เจียวด้วย
เนี่ยน่ากินอ่ะ
เอาถั่วยายนนท์
เอาไหม
เอาถั่ว
เป็นมีเป็นตัวไหม เอาเข้าไปไหนล่ะ
นี่ไง
คิวเด้
ชิ้นละสี่ห้าจ้ะ มีเผ็ดกับไม่เผ็ด ถ้าเป็นครึ่งตัวเป็นเกลือเจ็ดห้า ตัวร้อยห้าสิบ
ตัวละร้อยห้าสิบมีมีรสไหนมั่งเป็นตัว
เป็นตัวมีแต่เกลือ
เหรอ
ถ้าเป็นชิ้นมีน้ำปลางาขาวแล้วก็สไปซี่ค่ะ
น้ำปลางาขาวสไปซี่ ถ้าเป็นตัว มีรสเดียว ชิม
กินรสอะไรกัน
ถ้าเอามีหลาย
ที่รสที่เขามีไง
ถ้ามี
จะไม่ยากเลย
มีปีกอกกับน่องสะโพก ไม่เอา
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่นะ
สี่ห้า
เอาอันเนี้ย สับให้พี่ด้วย เราเอาสะโพกด้วย เอาสะโพกสองอกสอง เอางาเด้อ
จ้าเอางาอย่างเดียวเลยนะ
อันไหนอร่อยแนะนำพี่หน่อย
งาอร่อย
เหรอ
แต่น้ำปลาก็ขายดีจ้ะ
เหรอเอางานั่นแหละ เอาอย่างละสอง ขายยังไงคะ
ขีดละสามสิบจ้า
ชิ้นละ
ขีดละสามสิบจ้าโลละสามร้อยจ้าลูกค้าร้อนๆเลยจ้า
เหรอ
ข้างในก็ได้นะ
เอาหัว เอาลูกหนึ่งเอาลูกนี้ก็ได้เออ ลูกนี้ก็ได้
อันนี้เก้าสิบห้าบาทจ้า
อ่ะ ไป
ต้นทอดจ้า
ไปเรียบร้อย มันอะไรนะมันหวานญี่ปุ่น มันหวานญี่ปุ่นไป มาค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ อะไรก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ทองสุกนะคะ สิบห้าบาทเปิดแล้ว นี่นะคะ เอา ไป เดี๋ยวเราเข้าด้านในกันเลยนะคะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะนี่นะคะบรรยากาศด้านใน ไปนั่งห้อยขา เอ้ยบรรยากาศดีอ่ะ มีไอศครีมด้วย ไปเดี๋ยวกินเตี๋ยวก่อน จะนั่งห้อยขากันเหรอ
สักครู่นะคะลูกค้าเรากำลังเช็ดโต๊ะเดี๋ยวเราเช็ดโต๊ะให้นะคะ
เป็นร่องเล็ก
จ้า เช็ดโต๊ะก่อนเช็ดโต๊ะก่อน ให้พี่เขาเช็ดโต๊ะก่อน
มันมีสิบห้าบาทสี่สิบห้าสิบ
สั่งพิเศษไปเลย ชามเดียวจบ
เอาชามไหน เจมส์มาถูโต๊ะเลยเจมส์
วิวดีมากอ่ะ รอสักครู่ บรรยากาศดีมากนะคะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ทองสุก นี่นะคะ
แต่เราอยู่ไหมสุข
<laughs> เราหาที่เที่ยวเราอยู่ไม่สุข สุข เมื่อวานสุกแล้วไงวันนี้ก็วันเสาร์ บรรยากาศในร้านนะคะสะอาดสะอ้านน่านั่ง บรรยากาศดีมาก เอาไปสั่งเมนูกันได้เลยเรียบร้อย น้องเขาเช็ดโต๊ะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ทองสุก ชิมก่อนปรุงไม่เผ็ดไม่หวานไม่ผัก จดให้ด้วยนะคะ นี่ มีรายละเอียดของทางร้านนะคะ เราก็จะจับจองมองหาที่นั่งกันแถวๆนี้นะคะ <laughs> พี่ยักษ์พี่ยักษ์
เอาแม่ไปซื้อมาตอนไหนอ่ะ ใช่เหรอ
เอา ข้าวเหนียวไก่ทอดด้านนี้ ใครจะกินใครจะกินก็ ใช่กินได้เลย แบ่งเพื่อนด้วยน่ะ ใครจะกินก็ ใครจะกินก็แบ่งๆกันไป วิวสวยมากอันนี้ข้าวเพิ่งเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยบรรยากาศ
วิวสอง
โอ้ยนั่งชิลมากอะนั่งห้อยขา
นี่ถ้าเป็นแบบ ที่กำลังข้าวออกใหม่ๆนะถ้าจะเขียว
นั่งห้อยขารับลมอุ้ย
เหมาะเลยอะ
ไอศครีม นี่นะคะรายการอาหาร ตามนี้เลย หลายมีหลายหลากหลายให้เลือก
แค่วิว
แค่วิวนี่ก็หลักล้านละ
บอกไปส่ง
ท้องไร่ท้องนา อยู่ริมถนนรังสิตนครนายกใช่ไหมพี่ว่านเส้นองครักษ์นะ ติดเลยปั๊มปตทมาหน่อยนึงปตทองครักษ์
เลยแยกบางน้ำเปรี้ยว
เลยแยกบางน้ำเปรี้ยวมานิดนึง
เฮ้ยทางรถไฟนะ
เออ
มีทางรถไฟ
นั่งชมทาง
เดี๋ยวสักพักมีรถไฟวิ่งมาเออใช้ได้นะนี่
เออ กินเตี๋ยวดูรถไฟไป นั่นไงทางรถไฟ
เนี่ยรถไฟล่องหนวิ่งมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เต็มจอเลยหน้าเราหน้ามันย่องเลย
แจกจ่าย
รับน้ำค่ะรับน้ำ
ฮะ
นมถ้วยมาละ นี่ เอาลุย ใครกินอะไรนี่
ใครฟันไม่ดีกินขนมถ้วยไปก่อนนะ
น้ำ น้ำของทางร้านนะคะนี่ น้ำของทางร้าน
อันนี้อะไรก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ทองสุกอร่อยไม่ต้องปรุง
ก๋วยเตี๋ยวช้อนช้อน ทุบ
เอาคุณ
ชิมก่อน
คุณงานเปิด เปิด ขนมถ้วยไปแล้ว
อืม
อ่า
อุ้ยอร่อยอ่ะนี่นี่นี่
นมถ้วยแซ่บ แซ่บ ขนมถ้วย ขอกระดาษหน่อย
แค่คอมพิวเตอร์ที่ใช้คนเดียว
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เก้าโมงเท่าไหร่
มานั่งกันเพลิน หมดเวลา
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ฝน
กี่โมง
ฮะ เก้าโมงเท่าไหร่
เก้าโมงครึ่ง
ชื่นใจ
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง เดี๋ยวลองมันม่วงสิเอ้ยมันหวาน มันหวานญี่ปุ่นร้อนๆเลย ขอโทษ อ่ะ ลอง
บอก
ลอง มันหวานญี่ปุ่น ร้อนๆมันหวานญี่ปุ่นร้อนๆ
การแก้กินเลย
โอ้ยเหลืองน่ากินมาก
กินไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แล้ว
เออ กินอะไรดักกันไว้ก่อนเลยดูดิ
<laughs> กินนิดเดียว ชิมชิมนิดนึง
เพราะว่านิดเดียวแล้วมันมีแต่แป้งเลยนะ
อุ้ยอร่อย อร่อยอร่อยฝน
มากินดักก๋วยเตี๋ยวได้ยังไงเรา
หวานหวาน หวานมาก
ไม่ได้กินขนมถ้วยเด้ โอ้ยยังนู้นน่ะ
หวานมากอร่อยมาก สักนิดไหม
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ลองมีไอ
มา บอก
อันนี้มีไอ
กินมันเหนียว
อืมลอง เอา
นี่เรามีไมค์ส่วนตัว
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนฝากไว้ในถุงไก่
มีไมค์ส่วนตัวมาด้วย
ไม่อะไร อืม อุ้ยอร่อยมากอ่ะเพื่อนหวานมากอ่ะ อืม ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว
ที่มีเรียนทำไมนั่นเรียนแล้วน่าเชื่อได้ตังค์นี่นะ
กินมาลองท้องก่อน
มานะ อยากไว้
นี่ก็จะเป็น
แต่มันไม่รีบไปส่งไปโรงเรียนที่กันต้องไปแม่ง
เตี๋ยว
จบแค่มสองพอ
นี่จะ
มันยังอยู่ในมือตาเหล่ขนมถ้วยแล้ว
ลูกเต่าก็ไม่ใช่
มี
มาแล้วกระเตี้ยวเรา มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรา
เอาเครื่องปรุง
มาแล้วมาแล้วกระเตี้ยวกระเตี้ยวเอา
เอาชุดนี้เครื่องปรุงชุดนี้ไปเลย
ชิม
กินอย่างเดียว
มาร้านก๋วยเตี๋ยวกินข้าวเหนียวไก่ซะงั้น มาแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวของเราก็เดินทางมา
นี่เห็นไหมน่ากิน
เอ้ยน่ากินมากอ่ะ อ่ะ
น้ำตก
ปรุงรสตามชอบชิมก่อนนะชิมก่อนนะ
เล็ก เล็กน้ำตก
อ่ะ มา นี่ของเรา อืม เส้นหมี่หมูน้ำตก อืม ชิมดิ อืม อืมน้ำอร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวเติม
เข้มข้น
เติมน้ำตาลนิดหน่อยนับกับน้ำส้มก็พอละ
โอ้ยไม่ต้องปรุงเลยเนี่ย
ฝนฝนปรุงไหม
ไม่ต้องปรุงเลยใส่ผักเรากินได้เลย
ปรุงไหมล่ะ
ปรุงน้ำตาลก็น้ำส้มนิดนึง มา น้ำอร่อยมากอ่ะ
กินดูแบบ
แต่ต้องเพิ่มน้ำส้มนิดนึง กับน้ำตาล บางคนเขากินไม่เปรี้ยวไง น้ำปลาไม่ต้อง เติมแค่น้ำส้มกับน้ำตาลนิดหน่อย มาจ้า ก๋วยเตี๋ยวยามเช้า
ผักแน่ผักผัก
สุยมนคุณเอาผักไหมพอยัง
แบ่งมาหน่อยหน่อยหน่อยเดียวไม่เอา
พอยัง อ่ะ ถั่วงอก โหระพา อืม ผักโหระพา ของคู่กันกับกระเตี้ยวเรือ ใส่ไป อ่าเรียบร้อย เหลือนิดเดียวใส่หมดเลย เพื่อ
ไม่พอเดินลงไปเก็บไป
<laughs> ลงทงลงท่าไปเลย มา ลุย
อ๋อจะเอาขนมปลามากินกับก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยอุ้ยตายแล้วกระเด็นใส่เสื้ออือหือ ตายแล้ว
ไส้ตลอด
งามไส้เลยเสื้อขาวซะด้วย <laughs> พัตตาเอ้ย ซุ่มซ่ามยกไว้ให้ เดี๋ยวชิมสิแซ่บไปยัง อืมอร่อย อร่อยมากพอแล้ว
ไม่ต้องปรุง
อืม อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยไม่ผิดหวัง อร่อยมาก
แถวนี้ก็น่าจะอร่อยทุกร้านเลยเพราะว่ามันเป็นเขาขาย ขายกันประจำอยู่ ที่สำคัญวิวดี
อืม บรรยากาศดี ด้านหน้า เป็นทางรถไฟ ด้านหลังเป็นทางรถยนต์
ไม่ดูรถไฟรถไฟก็ไม่มาสักที
ยังไม่มาเลย
ยางแตกเปล่า
อืม อืมดูแล้ว เจอมันม่วง เจอมันหวานไปหัวนึง อืมแซ่บแซ่บ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
เป็นยังไงฟ้าฟ้าหนูเป็นไง
ฮะ
อร่อยไหม
ลอง
อร่อยอร่อย
อืม
เชื่อมาไหม
ไม่ผิดหวังนานๆได้กินหน่อยด้วย
เอาให้น้อง อร่อยแม่อร่อย
เอาฟ้าเดี๋ยวเราเอามา
เสียงตับ
เกียงตับ ขอกระดาษมั่ง โอ้ย
น้องครับ
พี่น้องครับพี่น้อง
เจอทุกที่เลย เสียง
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
มีบรรยากาศในร้าน
ว้าย เสร็จ
เดี๋ยวเราขึ้น
เพลงมัน
ก๋วยเตี๋ยวไปดิ
<laughs> น้ำท่อม <laughs> ไม่ไม่น้ำก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวอิ่มก็ตามด้วย นมถ้วย ก๋วยเตี๋ยวเรือจะมาคู่กับนมถ้วย อืม อร่อย อืม
เดี๋ยวสักครู่
อืม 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 จุกแล้วอ่ะ เจอมันม่วงไป
บอกเลยมาตัดกำลัง
พอแล้ว อืม เอาอีกสักถ้วย ให้หายคาใจ คู่หนึ่งกำลังดี เล่นซัดมันหวานไปหัวหนึ่งแล้วอะแซ่บ อยู่แล้ว ว้าวเรียบร้อย มื้อเช้า
นี่เขาซื้อตำที่เรากินนะ
อือฮึ
ไม่ไหวไม่ไหว
อ้วนช่วยหน่อย
โอ้ยเอาใส่กระเป๋าไปแต่จะกินอยู่เนี่ย รถ
เออ แล้วมันจะเย็นก่อนอ่ะอร่อยมากเลย ปิดปิดกล้องหรือยังอ่ะ เพื่อนปิดกล้องให้หน่อย ไป อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันที่น้ำตก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไป ไปน้ำตกหรือไปวัดก่อน
เฮ้ยไปวัด <laughs> ไปวัดก่อน คลิปหน้าเจอกันที่วัด
วัดอะไรนะวัดจุฬา
จุฬามณีเหรอ วัดจุฬามณีก่อนก่อนถึงน้ำตก คลิปนี้มีแค่นี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพัตตาพากินพาเที่ยวด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs> ไป จ่ายตังค์